สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
มันไม่ง่ายสำหรับเขาที่จะอดทนในส่วนแรกและตอนนี้เขาต้องผ่านส่วนที่สอง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้พบกับผู้อาวุโสปีศาจกลืนกิน เขาต้องการอะไรในโลกนี้ ถังเหรินกังวลมากที่สุดเกี่ยวกับสถานการณ์ของสหายของเขา เขาถูกแยกออกจากทุกคนเป็นเวลานาน จนเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาไม่รู้ว่าสหายของเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ในฐานะผู้นำ เขาได้นำทุกคนมาที่นี่เพื่อรับการฝึกทหาร ถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาจะต้องรับผิดชอบ ผู้อาวุโสปีศาจกลืนกิน ปล่อยมือของถังอูหลิน เสียงของเขาแหบห้าวและดัง มันก้องกังวานอยู่ในป่า ไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับสหายของเจ้า เจ้าต้องกังวลเกี่ยวกับตัวเองเท่านั้น สบายใจได้ หากไม่ได้รับคำสั่งจากข้า ฝันร้ายจะไม่ทำอะไรพวกเขา พวกเขาชอบที่จะทรมานผู้อื่น แต่ข้าไม่ชอบ มีเพียงปีศาจที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเช่นพวกมันเท่านั้น ที่จะหันไปหางานอดิเรกระดับต่ำเหล่านั้น ชีวิตของเจ้าจะน่ารื่นรมย์มากขึ้น ถ้าเจ้ามากับข้าเจ้ารู้ไหม ว่าทำไมชื่อของข้าคือกลืนกิน ชีวิตที่น่ารื่นรมย์งั้นเหรอ การแสดงออกของถังหลินไม่ได้เปลี่ยนแปลง แต่เขาคิดในใจว่า ข้าจะโง่ที่จะเชื่อในตัวเจ้าหรือไม่ ในตอนแรกเขาเชื่อมั่นในผู้อาวุโสปีศาจแสงสว่าง เพียงเล็กน้อย แต่ทว่าหลังจากการทดสอบดูดซับรัศมีแห่งการทำลายล้าง และเหตุการณ์หลังจากนั้น เขาจะไม่รู้ได้อย่างไรว่า แสงสว่างไม่ต่างจากฝันร้ายจริงๆ ในเมื่อผู้ชายคนนี้ที่อยู่ตรงหน้าเขา ก็เป็นหนึ่งในปีศาจเฒ่าด้วย เขาจะเก่งกว่าคนอื่นๆได้อย่างไร เขาจะต้องทรมานเขาอีกแน่นอน เนื่องจากเขาไม่รู้ว่าปีศาจเฒ่าต้องการอะไร ถังหลินจึงตัดสินใจเงียบ เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทนต่อการทรมานของปีศาจเฒ่าเหล่านี้ ในหัวใจของถังหลินมีความหวังอยู่เสมอตั้งแต่ต้น เขาหวังว่าความท้าทายที่เขาเผชิญอยู่ในขณะนี้ เป็นเพียงการทดสอบจากสถาบัน และปีศาจเฒ่าเหล่านี้กำลังทดสอบพวกมันเท่านั้น ด้วยความหวังนี้เองที่เขาสามารถยืนหยัดผ่านความเจ็บปวดทั้งหมดที่เขาพบได้ ผู้อาวุโสปีศาจกลืนกินมองไปที่ถังหลินด้วยสายตาที่ลึกซึ้ง เหตุผลที่ข้าถูกเรียกว่ากลืนกิน ก็เพราะว่าข้าชอบกิน ข้าชอบกินมานานแล้ว และหลังจากที่ข้ากลายเป็นปีศาจ ข้าก็ชอบกินมากขึ้นไปอีก ข้าจึงแตกต่างจากพวกเขา ทุกคนมีปัญหาทางจิต เพราะมันน่าเบื่อจริงๆ เมื่อเจ้าไม่มีอะไรทำดีกว่านี้ ข้าเป็นคนเดียวที่สนุกกับเกาะปีศาจตลอดเวลานั่นคือการกิน ตราบใดที่ข้ามีของกิน ข้าจะไม่รู้สึกเบื่อการกิน ทำให้ข้ามีความสุข กินงั้นเหรอ เมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้ถังเหรินก็กลืนน้ำลายโดยสัญชาตญาณ ถ้าเขานับวันจะต้องผ่านไปอย่างน้อยสามเดือน นับตั้งแต่เขามาถึงที่นี่ และเขาไม่ได้กินอะไรเลย เขาพึ่งพาแหล่งชีวิตที่หนาแน่นที่นี่ เพื่อสนับสนุนร่างกายของเขาอย่างสมบูรณ์ แม้ว่าสิ่งนี้จะไม่ส่งผลต่อสภาพร่างกายของเขา แต่สำหรับคนที่เคยเติมพลังงานของเขาด้วยการกิน การไม่มีอะไรกินถือว่าเป็นความทุกข์ทรมานอย่างยิ่ง ตอนนี้มีปีศาจเฒ่าอยู่ข้างหน้าเขาที่เขาบอกว่าเขาชอบกิน ถังเหรินรู้สึกหิวขึ้นมาทันที มันไม่ใช่ปฏิกิริยาทางชีววิทยา แต่เป็นทางจิตวิทยาล้วนๆ เมื่อผู้อาวุโสปีศาจกลืนกินเห็นถังเหรินกลืนน้ำลาย เขาก็ยิ้มทันทีพูดขึ้นว่า ดูเหมือนว่าเจ้าจะชอบกินเหมือนกันใช่ไหม เมื่อเขาพูดเช่นนี้ เขาก็ดีดนิ้วของเขาดังๆพูดขึ้นว่า ดูเหมือนว่าเราจะเหมือนกัน จากนี้ไปเจ้าจะกินทุกอย่างที่ข้ากิน ข้ารับประกันว่าเจ้าจะผ่านได้อย่างง่ายดายมาก ถังเหรินพูดโดยไม่ลังเลว่า เราจะกินอะไรดี ผู้อาวุโสปีศาจกลืนกินหัวเราะเยาะพูดขึ้นว่า ทำตัวให้ผ่อนคลาย ข้าจะไม่นำสิ่งที่น่ารังเกียจมาให้เจ้ากิน เนื่องจากว่าการที่เรารับประทานเข้าไปนั้น จึงต้องกินอาหารประเภทที่มีสารอาหารครบถ้วน และจะต้องเป็นสิ่งที่กินได้ มาเถอะพ่อหนุ่ม ขณะที่เขาพูด เขาได้เข้าไปในป่าแล้วถังเหรินรีบตามเขาไป ผู้อาวุโสปีศาจกลืนกิน หยุดหลังจากเดินไม่กี่ก้าวจากนั้น เขาก็นั่งยองๆ และขุดดินใต้ต้นไผ่สีเขียวเข้ม เขาทำขอเกี่ยวด้วยนิ้วของเขา และมีหนอนสีเขียวเข้มขนาดใหญ่ที่มีความยาวประมาณสามนิ้ว และอ้วนเท่าหนึ่งนิ้ว ก็ออกมา ตัวหนอนมีสีเขียวเข้มและดูเหมือนโปร่งใสเล็กน้อย มันดิ้นไปมาอย่างฉุนเฉียวพยายามดิ้นรนออกจากมือของผู้อาวุโสปีศาจกลืนกิน มือขวาของผู้อาวุโสปีศาจกลืนกินขุดเข้าไปในดินอีกครั้ง เขาขุดหนอนตัวอื่นออกมาในเวลาไม่นาน ความรู้สึกที่ไม่ค่อยสบายใจได้เติมเต็มจิตใจของถังเหรินในทันที ไม่มีทาง ในขณะนี้เขาเห็นว่าผู้อาวุโสปีศาจกลืนกิน ได้โยนหนอนตัวหนึ่งเข้าไปในปากของเขาเอง และเริ่มเคี้ยวมันดูเหมือนว่าปีศาจเฒ่าคนนี้จะสนุกกับมัน ของเหลวสีเหลืองไหลลงมาที่มุมริมฝีปากของเขา ถังหลินตอบสนองอย่างสะท้อน เขาหันกลับมาและเริ่มย่อตัว นี่มันน่าขยะแขยงจริงๆ แม้ว่าเขาจะชอบกิน แต่เขาไม่เคยกินหนอน เขารังเกียจเมื่อมองไปที่รูปลักษณ์ปัจจุบันของผู้อาวุโสปีศาจฝันร้าย ในขณะนี้ร่างสีเขียวเข้มปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา เมื่อเขามองดูร่างที่บิดตัวไปมา เขาสามารถมองเห็นชั้นของขนสีเหลืองละเอียดบนร่างกายของมัน เมื่อตรวจสอบอย่างใกล้ชิด สีหน้าของถังหลินเปลี่ยนไปอย่างมาก และเขาก็พุ่งไปด้านข้างราวกับสายฟ้า สำหรับเขาการได้กินเป็นสิ่งที่น่าสนุกสนานที่สุดในทวีปเสมอมา แต่ทว่าในตอนนี้เมื่อเขาเห็นหนอนที่น่าขยะแขยง ซึ่งวางอยู่ตรงหน้าเขา โดยไม่ได้กินอะไรมาหลายวันถังหลินก็แทบจะไม่สามารถระงับปฏิกิริยาของเขาได้ เขาเกือบจะหันหลังกลับและวิ่งไป เขาสนใจอย่างอื่นเพียงเล็กน้อย ทั้งหมดที่เขาต้องการทำคือการหนีจากผู้อาวุโสปีศาจกลืนกินนั้นในทันที ไม่ว่าเขาจะเคลื่อนไหวเร็วแค่ไหน ไม่ว่าเขาจะใช้เทคนิคลับของสำนักถัง การเคลื่อนที่ดุจเงาพราย หรือใช้ทักษะมังกรเหินเวหา เขาไม่สามารถกำจัดหนอนสีเขียวเข้มที่ห้อยอยู่ต่อหน้าต่อตาเขาได้ ถังหลินยังคงวิ่งต่อไปในขณะที่เขาหนี จู่ๆก็มีอาการเวียนหัวหลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ถูกบังคับให้กดลงกับพื้น เขาแทบจะไม่มีเวลาตอบสนองเมื่อเขารู้สึกว่าร่างกายของเขาชาไปหมด พลังวิญญาณและแก่นแท้โลหิตภายในร่างกายของเขาถูกผนึกจากนั้นมือใหญ่ก็บีบจมูกของเขา เมื่อจมูกของเขาถูกบีบถังหลินก็เปิดปากหายใจตามสัญชาตญาณในเวลาต่อมา เขามองดูหนอนสีเขียวเข้มที่กำลังบิดตัวไปมากำลังถูกผลักเข้าไปในปากของเขา ผู้อาวุโสปีศาจกลืนกินดันคางของถังหลินขึ้นด้วยมือข้างหนึ่งและปากของถังหลินก็ปิดลงอย่างเป็นธรรมชาติ ความรู้สึกของหนอนที่บิดตัวไปมาในปากอย่างสิ้นหวัง ผมของเขาตั้งขึ้นและการมองเห็นของถังหลินก็มืดลง ร่างกายของเขาตอบสนองอย่างรุนแรงต่อความรู้สึกขยะแขยงแต่ทว่าไม่มีอะไรที่เขาสามารถทำได้ เขาไม่สามารถแม้แต่จะยกนิ้วได้ เสียงแหบแห้งของผู้อาวุโสกลืนกินดังขึ้นข้างหูของเขาว่า ข้าบอกเจ้าว่าเราจะกินไปด้วยกันเท่านั้น ทำไมเจ้าถึงวิ่งหนี ข้าเกลียดพวกที่ไม่ดูแลอาหารอย่างเหมาะสมที่สุด ในเมื่อเจ้าไม่ยอมกินมัน ข้าจะปล่อยให้หนอนไผ่นี้ถูกย่อยอย่างช้าๆในน้ำลายของเจ้า เจ้าจะรู้สึกว่ามันบิดตัวไปมาและเมื่อถึงจุดหนึ่ง มันก็จะหยุดบิดตัวไปมา แล้วค่อยๆกลายเป็นของเหลวที่ไหลลงคอของเจ้า เจ้าจะรู้สึกว่ามันกลายเป็นหนึ่งเดียวกับร่างกายของเจ้า มันวิเศษมากใช่ไหม กระบวนการนี้ใช้เวลาเกือบหนึ่งวันจึงจะเสร็จสมบูรณ์ เจ้าไม่สามารถขยับหรือทำอะไรได้เลย ข้าเห็นการเปลี่ยนแปลงในดวงตาและสีหน้าของเจ้า ดูท่าทางเพลิดเพลินใจกับความละเอียดอ่อนนี้ วิเศษมาก ข้าต้องเริ่มคิดว่าเราจะกินอะไรในวันพรุ่งนี้ ถังหลินอยากจะเรียนรู้วิธีขับเครื่องบิน หรือดูดซับพลังงานทำลายล้าง เขาเต็มใจที่จะเผชิญหน้ากับอำนาจการยิงของกองกำลังทหารทั้งหมด เขาอยากจะผ่านมันไปทั้งหมดมากกว่า ที่จะอดทนต่อการทุกข์ทรมานอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ ในสภาพที่ตื่นอยู่ในปัจจุบันของเขา มันไม่ใช่การพูดเกินจริง อย่างที่ผู้อาวุโสปีศาจกลืนกินพูด สิ่งที่ถังเหรินรู้สึกในตอนนี้ คือการทรมานทั้งทางร่างกายและจิตใจ ทุกครั้งที่ถังเหรินเริ่มหมดสติ เขาจะรู้สึกว่าทะเลจิตวิญญาณของเขาถูกกระตุ้น และเขาจะตื่นขึ้นทันทีในขณะนั้น เขาก็สัมผัสได้ถึงสิ่งที่อยู่ในปากของเขาอย่างเฉียบขาด ความรู้สึกน่าขยะแขยงเกินกว่าจะพูดออกมาได้ เขาแค่อยากจะตายที่นั่นแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านไป ผู้อาวุโสปีศาจกลืนกิน ตบหัวถังเหรินเพื่อให้เขาหมดสติ ขณะที่เขามองไปที่ถังเหรินนอนอยู่บนพื้น ร่างสองร่างก็ปรากฏขึ้นข้างๆเขา พวกเขาคือฝันร้ายและแสงสว่าง คิดว่าข้าโหดร้ายเกินไปหรือไม่ ข้าให้แต่ของอร่อยๆให้เขากินแค่นั้นเอง ข้าเคยคิดแต่วิธีการนี้มาก่อน แต่ไม่เคยทำสำเร็จ มันจะกระตุ้นจิตวิญญาณของเขามากจนเขาคลั่งหรือไม่ ผู้อาวุโสปีศาจกลืนกินถาม ราวกับว่าเขาเป็นห่วงถังเหริน หยุดพร่ำ ทำไมเจ้าไม่ลังเลเลย เมื่อเจ้าให้หนอนเขากิน ฝันร้ายพูดด้วยความรังเกียจ ผู้อาวุโสปีศาจแสงสว่างเสริมด้วยการแสดงออกที่โกรธจัดว่า เจ้าน่ารังเกียจและไร้ยางอายอย่างแท้จริง ทำไมเจ้าถึงไม่บอกเราเกี่ยวกับวิธีการของเจ้ามาก่อน เจ้าทำอย่างนั้นได้อย่างไร เจ้าจะเอาชนะเราในการทรมานได้อย่างไร เมื่อข้าเห็นท่าทางที่เจ็บปวดของเขา เขาอาจจะคิดว่าเจ้าเหนือกว่าเราทั้งคู่ในเรื่องนี้ ข้าไม่พอใจมากรู้ไหม ข้าไม่พอใจอย่างมาก ฮ่าฮ่า ให้บริการของเจ้าอย่างถูกต้อง ข้าไม่สนหรอกว่าเจ้าจะพอใจหรือไม่ สิ่งเดียวที่ข้ารู้คือข้ามีเวลาในชีวิตของข้าที่นี่ เออใช่ ข้าต้องไปทดสอบกับเจ้าตัวเล็กคนอื่นๆ แล้วดูปฏิกิริยาของพวกเขา ไม่เป็นไรแม้ว่าพวกเขาจะจิตตกไปมาก เรายังมีผู้ชายอีกคนหนึ่งใช่ไหม เขาเป็นคนที่มีประโยชน์มากที่สุดในการฟื้นฟูสภาพจิตใจของบุคคล เจ้าอ้วนน้อย ดูจากรูปลักษณ์แล้วตอนนี้ เรามีความสนใจเหมือนกัน จากนี้ไป ข้าจะกินอะไรเจ้าก็กินอันนั้น ข้ารับประกันว่าเจ้าจะผ่านการทดสอบนี้ได้อย่างง่ายดาย ผู้อาวุโสปีศาจกลืนกินกล่าวกับซูรี่จือด้วยรอยยิ้ม ซูรี่จือหอบอย่างหนัก เขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อดูดซับพลังงานทำลายล้างและในที่สุดก็ไปถึงฝั่งตรงข้าม แต่ทว่าไม่ว่าเขาจะใช้วิธีใดก็ตาม เขาก็ไม่สามารถเข้าไปในฐานทัพของทหารได้ เขาจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นเท่าที่เขาจำได้ เมื่อปืนใหญ่มาถึง เขาได้กลับมายังเกาะปีศาจแล้ว ผู้อาวุโสปีศาจฝันร้ายบอกเขาว่าเขาล้มเหลว และเขากำลังจะปล่อยหมอกพิษในขณะนี้ ผู้อาวุโสปีศาจกลืนกินปรากฏขึ้น ราวกับว่าเขาเป็นพระเจ้า ผู้อาวุโสปีศาจกลืนกินบอกเขาว่าตราบใดที่เขาทำตามคำแนะนำของเขา เขาสามารถช่วยสหายของเขาให้รอดพ้นจากชะตากรรมของการถูกทรมานด้วยหมอกพิษ จากนั้นซูริจือก็ถูกนำโดยผู้อาวุโสปีศาจกลืนกินเข้าไปในป่า เมื่อเขาเห็นหนอนตัวใหญ่สีเขียวเข้มซูริจือกระพริบตาสองสามครั้ง ต่อมาเขาเห็นผู้อาวุโสปีศาจกลืนกินโยนหนอนเข้าไปในปากของเขาและเคี้ยวมันอย่างแรง ดวงตาของซูริจือโปร่งขึ้นทันที ผู้อาวุโสปีศาจกลืนกินมองมาที่เขาด้วยรอยยิ้มจากนั้น เขาก็ได้ยินซูริจือถามด้วยความตกใจ นี่มันกินได้ไหม อร่อยไหม คราวนี้เป็นตาของผู้อาวุโสปีศาจกลืนกินที่ต้องตกตะลึงจากนั้น เขาเห็นซูริจือยกมือขึ้น และหยิบหนอนตัวอื่นขึ้นมาจากมือของเขา แล้วโยนมันเข้าไปในปากของเขาเอง ซูริจือเริ่มเคี้ยวมันอย่างแรงเช่นกัน สิ่งนี้ หลังจากเคี้ยวไปครู่หนึ่งดวงตาของซูริจือก็สว่างขึ้น จากนั้นความรู้สึกของเขาก็เปลี่ยนไป เห็นได้ชัดว่าซูริจือกลืนหนอนตัวนั้นเข้าไป ว้าว ข้าคิดว่ามันจะน่าขยะแขยงสุดๆ ใครจะรู้ว่ามันอร่อยมาก แม้ว่าจะมีรสเปรี้ยวและฝาดเล็กน้อย แต่ก็มีรสขมอยู่บ้างในรสเปรี้ยว แต่ก็มีรสหวานที่ค้างอยู่ในคอ ที่สำคัญมีกลิ่นหอมอ่อนๆของต้นไผ่ ของของข้ารู้สึกอบอุ่นหลังจากที่ข้ากินมัน รู้สึกสบายตัวจริงๆ มันอร่อย ข้าไม่เคยคาดหวังว่าจะพบบางสิ่งที่พิเศษเช่นนี้บนเกาะปีศาจ มันเหมือนเป็นอาหารพิเศษในท้องถิ่น ท่านมีมากกว่านี้ไหม ให้ข้าขุดมันอีกอันหนึ่ง เมื่อเขาเห็นการแสดงออกที่น่ายินดีของซูรี่จือ ผู้อาวุโสปีศาจกลืนกินก็ตกตะลึงอยู่นาน ก่อนที่เขาจะพึมพำในที่สุด เจ้าอ้วนน้อย เจ้ามีความสามารถพิเศษบางอย่างในเรื่องการกิน เขายังคงพูดอยู่เมื่อเห็นซูรี่จือนั่งยองๆ อยู่ข้างโรงอาหารธรรมชาติ เขากำลังขุดดินด้วยมือของเขา แม้ว่าวัตถุจะเหมือนกัน แต่เป็นการทรมานที่ทำให้คนบางคนอยากตาย แต่กลับเป็นที่มาของความเพลิดเพลินอย่างสุดขั้วสำหรับผู้อื่น สถานการณ์เช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนบนเกาะปีศาจ ผู้อาวุโสปีศาจกลืนกิน ไม่เคยมีใครยอมรับความพ่ายแพ้ ไม่ต้องพูดถึง ไม่มีปีศาจตัวใดบนเกาะนี้ ที่เต็มใจยอมรับความพ่ายแพ้ นั่นคือเหตุผลที่กลืนกิน ต้องใช้สมองเพื่อหาอาหารคุณภาพสูง ซึ่งซูรี่จือจะพบว่าน่ารังเกียจ แต่ทว่าเขารู้ได้อย่างไรว่าซูรี่จือไม่เคยปฏิเสธสิ่งที่เสนอให้เขา ซูริเจอจะรังเลเล็กน้อยในตอนแรก แต่ยิ่งเขากินมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งรู้สึกมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น และเขารู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้น สุดท้ายก็กินจนหน้าแดง เขาไม่ต้องการความเชี่ยวชาญของผู้อาวุโสปีศาจกลืนกิน เพื่อค้นหาอาหารประเภทต่างๆในหุบเขา ซึ่งอุดมไปด้วยแหล่งชีวิตบนเกาะปีศาจ เขาเก่งในเรื่องนี้อย่างหมดจด โดยการเรียนรู้ด้วยตัวเอง ผู้อาวุโสปีศาจกลืนกินอดไม่ได้ที่จะยอมจำนน เขาทำได้แค่เลือกทรมานคนอื่นเท่านั้น เขาปฏิเสธไม่ได้ว่าซูริจือนั้นมีพรสวรรค์พิเศษตามธรรมชาติแต่บางครั้งเขาก็โง่เขลา โดยไม่ต้องสงสัยซูริจือทำลายสถิติ ถังเหรินไม่รู้เลยว่าเขาใช้เวลาสองเดือนนี้อย่างไร เขาใช้เวลาตื่นหลายชั่วโมงในความงุนงง การทรมานบนร่างกายของเขาสามารถจัดการได้ แต่จิตวิญญาณของเขากำลังทุกข์ทรมานอย่างหนัก เขาเป็นคนที่ชอบกิน แต่เขาถูกทรมานโดยผู้อาวุโสปีศาจกลืนกินอย่างมาก จนเขาอยากจะอาเจียนทันทีที่เห็นอาหาร แต่ทว่าความสามารถในการปรับตัวอันทรงพลังของเขา ร่างกายของเขาค่อยๆฟื้นขึ้นมา ถังเหรินสังเกตเห็นได้อย่างรวดเร็วว่าร่างกายของเขาไม่ได้อ่อนแอลงเนื่องจากความทุกข์ทรมาน จากการทรมานของเขาในทางตรงกันข้าม ในขณะที่เขากินอาหารแปลกๆเช่น หนอน แมลงสาบ งู หนู มด และอื่นๆอย่างต่อเนื่อง แก่นแท้ของเลือดของเขาก็เติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับแหล่งชีวิตของเขา ซึ่งมีความหนาแน่นมากในปัจจุบัน ในอีกด้านหนึ่ง ผู้อาวุโสปีศาจกลืนกิน ขอบคุณมาก ท่านยังมีอยู่อีกหรือไม่ มันสามารถอยู่ได้นานแค่ไหน ข้าขอความกรุณาจากท่านได้ไหม ให้ข้าจับมากกว่านี้ เพื่อให้เย่เจิ้งหยูกิน หนอนเหล่านี้อุดมไปด้วยแหล่งมีชีวิต มันจะต้องดีสำหรับร่างกายของเขา เขาใช้ความสามารถของเขาเสียสละเพื่อช่วยข้าในตอนนั้น และสูญเสียแหล่งชีวิตของเขามากเกินไป ถ้าเขาได้กินหนอนมากกว่านี้ ข้าแน่ใจว่ามันจะมีประโยชน์สำหรับเขามาก ผู้อาวุโสปีศาจกลืนกิน จ้องด้วยอาการอ้าปากค้างขณะที่ซูเซลหยานเล่นกับหนอนสีเขียวเข้มตัวใหญ่ในมือของเธอ ราวกับว่ากำลังเล่นกับสมบัติบางอย่าง โรคนี้มีอะไรผิดปกติหรือไม่ การที่วิญญาจารย์ประเภทอาหารกินหนอนได้นั้น ก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับได้ แต่หญิงสาวคนนี้ เธอ เมื่อซูเซลหยานกินหนอนเป็นครั้งแรก ระดับความทุกข์ที่เธอได้รับ รู้สึกคล้ายกับถังโอเหริน แต่ทว่าเธอก็สังเกตเห็นว่าหนอนตัวนี้เต็มไปด้วยแหล่งชีวิตที่หนาแน่น ดังนั้นเมื่อผู้อาวุโสปีศาจกลืนกิน วางแผนที่จะให้หนอนตัวที่สองแก่เธอ เธอจึงทำเช่นนี้ ความสามารถในการปรับตัวนี้คืออะไร เธอไม่เก่งในด้านอื่นเลย แต่ความสามารถในการปรับตัวของหญิงสาวคนนี้ช่างไม่มีใครเทียบได้อย่างแท้จริง แน่นอนว่ายังมีพวกที่ทุกข์ยากอยู่ด้วย ตัวอย่างเช่น ปีศาจกลืนกิน ปีศาจกลืนกิน ได้โปรดฆ่าข้า เซี่ยเซี่ยข้ามควร จิตวิญญาณของเขากำลังจะพังทลาย ปีศาจกลืนกิน ข้าจะฆ่าเจ้า ปีศาจกลืนกิน อย่าปล่อยให้ข้ามีโอกาสข้าจะฆ่าเจ้าอย่างแน่นอน ใบหน้าที่สวยงามของเย่ชิงหรานก็แดงขึ้น ปีศาจกลืนกิน ปีศาจกลืนกินข้าจะฆ่าเจ้า ร่างกายของหยวนเอินเย่หุยกระตุกอย่างไม่หยุดหย่อน นี่มันวิเศษจริงๆ ข้าแทบจะร้องไห้ ผู้อาวุโสปีศาจกลืนกิน ข้าขอทราบวิธีเก็บสิ่งเหล่านี้ไว้ได้ไหม ข้าสามารถนำมันติดตัวไปด้วยได้หรือไม่ ถ้าข้าสามารถเก็บพวกมันไว้ได้ ด้วยแรงชีวิตที่หนาแน่นเช่นนี้ การสนับสนุนของตระกูลของเรา สามารถใช้ความสามารถของพวกเขาสังเวยตัวเองด้วยความเต็มใจ ท่านเห็นไหม ตระกูลของเรามีทรัพยากรทางการเงินมากมาย ทำไมเราไม่ร่วมมือการเก็บเกี่ยวแมลงที่เป็นแหล่งกำเนิดชีวิตในหุบเขาบนเกาะปีศาจนี้ล่ะ เราอาจจะทำยาได้ หากเราทำได้ ท่านจะมีส่วนช่วยเหลือคนทั้งโลกได้อย่างโดดเด่น เย่เจิ้งหยูพบว่ามันน่ารังเกียจในตอนแรก แต่เนื่องจากเขามีความสามารถในการสังเวยชีวิต ประสาทสัมผัสของเขาที่มีต่อแรงชีวิต จึงรุนแรงที่สุดในหมู่พวกเขา เขากินหนอนเพียงตัวเดียว แต่เขาตระหนักถึงความมหัศจรรย์ที่มันมีอยู่ ดังนั้นถังหลินในฐานะผู้นำ พวกเขาทั้งสี่จึงถูกทรมานโดยผู้อาวุโสปีศาจกลืนกิน เป็นเวลาสามเดือนเต็ม เย่เจิ้งหยู ซูเซียวหยาน ซูรี่จือ ได้รับการประกันตำแหน่งในระดับต่อไป
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ